สวัสดีนะคะ วันนี้มีวิธีการดีๆมาแนะนำกับเพื่อนๆกันค่ะ ในการเพิ่มยอด หัวใจยอดถูกใจของ TikTok นะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากเพิ่มยอดหัวใจค่ะ ดูวิธีการนี้ตามมาได้เลย คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนะคะ เข้าสู่เว็บไซต์เข้ามากันได้เลยค่ะ คลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาหน้าหลักของเว็บไซต์ KMMGH แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบริการเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์บริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกด้วย เพื่อนๆท่านใดค่ะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ สมัครเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ ตรงนี้หรือเชื่อมต่อกับอีเมลได้ง่ายๆตรงนี้เลยค่ะ สมัครเข้าใช้งานแล้วนะคะ สามารถย้อนกลับเพื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนด้านในค่ะ ตัวนี้มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะ แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ เลือกเป็น TikTok นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยหมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นเพิ่มหัวใจเพิ่มไลค์ของ IG นะคะ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยมีถึง3หมวดหมู่ด้วยกันนะคะ ขอเลือกเป็น rate ตัวนี้ค่ะ เพิ่มหัวใจ ในบริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการนะคะ สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะ ด้านบนสุดตรงนี้ขอเลือกเป็นตัวนี้ละกัน 4841 นะคะ 1,000 ไลค์ 1,000 หัวใจในราคา 9 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นรายละเอียดนะคะ ส่วนลิงก์ตัวนี้ค่ะ เลือกวิดีโอกันได้เลย ก็ขอเลือกวิดีโอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ขอเลือกเป็นวิดีโอนี้ละกันนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 386 ค่ะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันตรงนี้นะคะ ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ใส่กันไป 100 นะคะ ในราคาไม่ถึง 1 บาทกดสั่งซื้อได้ตรงนี้ค่ะ ได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ รอยอดขึ้นกันนะคะ ไปดูแถบประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้ ในทุกๆออเดอร์ก็จะอยู่หน้านี้นะคะ พร้อมกับรายละเอียดของแต่ละออเดอร์ค่ะ รอการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ ในส่วนแถบรับของขวัญตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็ทดลองใช้งานฟรีกันได้เลยค่ะ มีอยู่หลายบริการอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดวิว เพิ่มไลค์ เพิ่มการติดตามนะคะ มีการแปลงลิงก์ตรงนี้ด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็นการแปลงลิงก์ที่เสถียรที่สุดในการเติมยอดเลยนะคะ ส่วนลดสมาชิกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดเติมเงินมาตามจำนวนนี้นะคะ ก็ขอ นำชื่อเข้าใช้งานนะคะ ส่งให้แอดมินตรวจสอบและอนุมัติยอด ส่วนลดบริการนั้นๆได้เลยนะคะ การรับชมซีรีส์จีนนะคะ ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ เติมเงินครบ 500 บาทขึ้นไปนะคะ ตัวนี้จะได้รับ ดูการดูซีรีส์จีนฟรีๆ 400 กว่าเรื่องเลยนะคะ ในช่องทางการเติมเงินตรงนี้ค่ะ มีถึง 6 ช่องทางการเติมเงินเลยนะคะ ในช่องทางแรกเลยค่ะ จะเป็นการสแกน QR Code ค่ะ ก็ ใส่จำนวนเงินตรงนี้นะคะ ตัวสแกน QR Code จะขึ้นมานะคะ ก็สามารถสแกนกันไปได้เลยค่ะ ตัวชีเวตัวนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็ด้านในนะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลย ก็สามารถเลือกกันไปได้เลยนะคะ มีอั่งเปา wallet ด้วยค่ะ ดูนี้ได้รับโบนัสถึง 5% นะคะ นำลิงก์มาวางตรงนี้ยอดเงินเข้าทันทีเลยนะคะ คริปโตตัวนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดโอนเงินจากต่างประเทศตัวนี้ง่ายได้ที่สุดเลยค่ะ มี Wallet True Money และมีตัวใหม่เลยนะคะ Binance จะเป็นตัวนี้นะคะ โบนัสการเติมเงินถึง 10% เลย ในรายการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจค่ะ สามารถเข้าล่อลิงก์ให้กับเพื่อนๆตรงนี้ได้เลยค่ะ ทุกๆการเติมเงินนะคะ เราก็จะได้รับ โบนัสถึง 5% ด้วยกัน ยอดการคืนเงินนะคะ แถบหน้าช่องทางการคืนเงินตรงนี้ เพื่อนๆท่านใดยกเลิกการคืนเงิน ไม่ว่าจะเป็นยกเลิกทั้งหมดหรือสถานะบางส่วนสามารถ มาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลยค่ะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาไม่ว่ายอดเงินเข้าช้านะคะ เติมเงินไม่เข้าสามารถ มาเลือกหัวข้อกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ หน้าแอดไลน์ตรงนี้นะคะ สแกนตรงนี้ติดต่อแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงสะดวกง่ายดายรวดเร็วมากๆเลยค่ะ ขณะนี้นะคะ ยอดหัวใจยอดไลค์ของ TikTok ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการตัวนี้กดผ่านลิงก์เข้ามากันได้เลยนะคะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาถูกมากๆเลยค่ะ